นี้จะพาทุกคนมาดูการติดเครื่องมือจัดฟันครั้งแรกทำยังไงไปดูกัน ขั้นตอนแรกคุณหมอก็จะขัดฟันทำความสะอาดฟัน จากนั้นก็จะล้างน้ำออกให้สะอาด ต่อมาคุณหมอก็จะทากรดกัดฟันทิ้งไว้ประมาณ10วิแล้วล้างออก คนไข้อาจจะรู้สึกเปรี้ยวๆนิดๆตอนคุณหมอล้างน้ำ
นั้นคุณหมอก็จะทาน้ำยาเตรียมผิวฟันเพื่อติดแบร็กเก็ต ต่อมาคุณหมอก็จะเริ่มติดแบร็กเก็ตจากฟันบน เริ่มจากฟันหน้าแล้วค่อยไปฟันกราม ทำแบบนี้จนครบทั้งบนและล่าง
สำหรับเคสนี้เป็นเคสที่รักษารากฟันและใส่ครอบฟันชั่วคราวในระหว่างจัดฟัน จากนั้นคุณหมอก็จะขัดคราบกาวส่วนเกินออก หลังจากที่คุณหมอได้ขัดคราบกาวส่วนเกินออกหมดแล้ว คุณหมอก็จะมาใส่ลวดจัดฟัน ขั้นตอนนี้คนไข้อาจจะรู้สึกตึงๆนิดๆ
ต่อมาคุณหมอก็จะใส่โอริงหรือสียางนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเคสนี้คนดูได้สังเกตเห็นครอบฟันชั่วคราวไหมเอ่ย
นี่ไงครอบฟันชั่วคราวเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนฟันจริงเลยใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
มาพบกันที่คลินิกนัดยิ้มทันตกรรมนะคะ